โควิดนี่กันโควิดนะดมก่อนขิง โอ้ยแล้วถ้าทำไม่นกกันเลย โอ้ใบใหญ่จัง
วันนี้นะคะ เปาจะมากินเมี่ยงคำ อั่งเปามันกินเป็นด้วยนะ
เป็นหรือเปล่าถั่วก่อนหนึ่ง
ดูนั่งรอนะคะนั่งรอน้องเปานั่งรออยู่นะคะ
ขิงด้วยได้กินขิงด้วยมะนาวด้วยได้เปรี้ยวๆเปาชอบเปรี้ยวๆมาอันนี้ออก
เปาชอบเปรี้ยวๆเหรอลูก
อันนี้ออกไปได้ไหมเนี่ย
หนูนั่งรอกินเมี่ยงคำนะคะ
ปรุงแห้ง หอมแดง
เปากินเป็นเหรอ
แล้วก็มะพร้าวคั่
ฮะ มานั่งกับเขาเนี่ย
วมะพร้าวคั่วโอ้
มานั่งกับเขาน้องเปากินเป็นเหรอคะ
มะพร้าวอยู่
ไหนสะกิดแขนพี่อุ่นดิ เอาจมูกดันก่อนพี่อุ่น จมูกเอาจมูกดันจมูก
น้ำหวาน อ่ะ
รอนานแล้วพ่อ
เอา ไปปะ
เมี่ยงคำ
กินเมี่ยงคำเป็นด้วยแต่ขิงหลุดขิงหลุด
อร่อยไหม หรือว่าเป็นคนแก่วะ
นะ
หรือว่าเป็นคนแก่นะ แก่
ชอบด้วยชอบด้วยนะ ชอบเลยนะ ชอบเลยนะ คุณเธอไม่ต้องกินหรอ ไม่ลองดูจะรู้ว่าเธอ
ขอหน่อยขอหน่อย
ใจเย็นๆต่อคิวดิกินไปแล้วอะ
ไม่ยอม เอาแล้ว ไม่รอแล้ว มันจะจู่โจมแล้ว รอไม่ไหวแล้วมันเห็นพี่อุ่นมัน ไปแล้วไปแล้วไปขอป้าแล้ว ป้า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 ขออีกป้า
ไม่เหรอ
ป้าขอกินอีกป้า
กินแล้ว ลง ใจเย็นใจเย็น มันต้องใส่เครื่องให้ครบเดี๋ยวเบารอก่อนแป๊บนึง ที่ไปร้อนโต๊ะพัง เอา เอาปากเอาปากเอาปาก ไหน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 เอาปากเอาปาก อร่อยไหม
ฟินฟิน ฟินมาก
หมูว่าอะไรกินไม่คำ หมูพันไหนเนี่ย
คนดีอารมณ์ดีอารมณ์ดีกินเมี่ยงคำ
พอแล้วนะสองคำพอนะ พอนะสองคำจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บปากเลยเอาจุ๊บปากหน่อย จุ๊บปากหน่อยเปล่า เอาไปจุ๊บปากหน่อยเร็ว เปล่าจุ๊บปากก่อนเร็วจุ๊บปากก่อน เอาอีกเหรอให้พี่อุ่นกินบ้างดิพี่อุ่นก็อยากกิน ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนเลยกินนะ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับก่อน นี่ขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับขอบคุณครับเร็ว ขอบคุณครับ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 เร็วขอบคุณครับก่อนเร็วจะกินไหมขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับ ถอยหลังไปถอยหลังไปขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับดีสวยขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน พอแล้ว คนกินบ้าง